ดื่มน้ำเกลือดำมะนาวชื่นใจมากเลยค่ะ วิธีนะคะที่เราจะปรับสมดุลร่างกายของเราเนาะเพื่อให้อยู่ในสภาวะอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงในปัจจุบันนี้ได้ค่ะ ความร้อนนะคะจะส่งผลต่อสมดุลร่างกายของเราเนาะ มันจะทำให้ร่างกายของเราทำงานหนักขึ้นซึ่งร่างกายของเราเนี่ยถ้าร้อนมากเกินไปมันก็ไม่ดีนะคะหรือถ้ามันเย็นเยอะไปก็ไม่ดีค่ะจะต้องที่ balance แล้วก็สมดุลเนาะทุกๆความร้อนที่มากขึ้นนะคะร่างกายก็จะต้องใช้พลังงานเพิ่มขึ้น ใช้น้ำเพิ่มขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราจำเป็นจะต้องปรับสมดุลของน้ำในร่างกาย ปรับสมดุลของเลือดในร่างกายของเราเนาะ ปรับสมดุลของพิษที่อยู่ในร่างกายปรับสมดุลของสารต้านพิษด้วยวิธีการแรกอันที่หนึ่งเลยนะคะสิ่งที่ทำได้เลยทุกคนก็คือเรื่องของการดื่มน้ำถ้าเราสามารถที่จะดื่มน้ำที่ดีจะเป็นน้ำแร่ จะเป็นน้ำด่างจะเป็นน้ำเกลือดำจะเป็นน้ำคลอโรฟิลหรือจะเป็นน้ำเปล่าแต่ขอให้เป็นน้ำเปล่าที่ไม่ใช่น้ำที่เป็นน้ำที่มีความเป็นกรดหรือน้ำ RO พวกนี้เนาะให้เราดื่มน้ำแร่จะดีที่สุดจะทำให้ ไม่สิ้นเปลืองสมดุลร่างกายเนาะ อันนี้ให้เราดื่มสม่ำเสมอนะคะซึ่งเนเนี่ยแนะนำให้ทุกคนชงเกลือดำกับมะนาวติดเอาไว้นะแล้วก็ค่อยๆจิบนะคะค่อยๆจิบค่อยๆจิบ หรือทุกท่านเนี่ยจะใช้วิธีดื่มคลอโรฟิลก็ได้เอาตามที่เราสะดวกเลยค่ะ อันนี้เป็นวิธีการเพิ่มน้ำให้กับเราแล้วเราก็ได้แร่ธาตุด้วยเนาะอันที่สองนอกจากเราจะต้องดื่มน้ำให้พอแล้วเราต้องเช็คว่าตัวเราเนี่ยมีการระบายพิษที่ดีไหมหมายความว่าเรามีการขับถ่ายที่ดีไหมแต่ดื่มน้ำเนี่ยมันทำให้ฉี่ดีอยู่แล้วนะคะแต่ถ้าเราเกิดการอุจจาระไม่ดีไม่ค่อยได้ขับถ่ายแบบนี้มันก็จะเกิดปัญหาทำให้ร่างกายของเราต้องทำงานหนักขึ้นเพราะไหนจะอากาศข้างนอกก็ร้อนข้างในก็ดันมีขยะก็คือมีของหนักของเราอยู่ในร่างกายเนาะ เราก็จำเป็นต้องระบายออกไปซึ่งถ้าใครเนี่ยมีปัญหาเรื่องของการขับถ่ายเนี่ยจะแนะนำให้หา อาหารที่ดีมากินเนาะโดยเฉพาะโปรตีนที่มีส่วนผสมของโปรไบโอติกและพรีไบโอติกตัวนี้ก็จะช่วยปรับสมดุลลำไส้ของเราช่วยทำให้ระบบขับถ่ายของเราดีขึ้นถ้าใครทานโปรตีนแบบนี้ก็จะได้ประโยชน์นอกจากได้สารอาหารครบได้ superfood แล้วก็ยังได้ระบบขับถ่ายที่ดีด้วยนะคะส่วนใครที่ไม่ได้ทานโปรตีนแล้วขับถ่ายไม่ดีใช้วิธีการสวนออกไปได้เราต้องช่วยเหลือร่างกายเนาะเพราะมันจะได้ปรับความร้อนของเราช่วยทำให้ร่างกายของเราไม่ต้องทำงานหนักไม่ต้องทำงานเพิ่มนะคะที่3นะคะเราจำเป็นจะต้องกินสารอาหารให้เพียงพอค่ะซึ่งในสภาวะที่ร่างกายจะต้องใช้งานหนักเนาะอากาศมันร้อนอย่างเงี้ยเราก็ต้องกินอาหารให้เพียงพอกินสารอาหารให้ครบ เช็คว่าเรากินโปรตีนพอไหมร่างกายเราบกพร่องไหมซึ่งการที่เรากินโปรตีนกินสารอาหารกินสารต้านอนุมูลอิสระเท่าที่เราสามารถหาได้เนาะ หรือถ้าบางคนเนี่ยมีงบประมาณมีเหตุมีปัจจัยพร้อมการทาน NRF2 NRF1 Beta Hawthorn พวกนี้เป็นการช่วยเสริมการต้านอนุมูลอิสระให้เราทั้งหมดทั้งปวงทั้งสิ้นเลยอยู่ที่เหตุและปัจจัยของเราจะทำได้ส่วนใครที่ทำอยู่แล้วก็สามารถเพิ่มปริมาณการทานได้นะคะเพราะเนื่องจากสภาพอากาศที่มันเปลี่ยนไปเนาะร่างกายของเราก็ต้องทำงานเยอะขึ้นค่ะไมโตคอนเดรียก็ต้องทำงานเยอะขึ้นเนาะการที่จะ กำจัดพิษ ไมโตคอนเดรียของเราก็ต้องทำงานเยอะขึ้นซึ่งการที่เราทานสารสกัดหรือว่าสารต้านอนุมูลอิสระช่วยเนี่ยมันก็เป็นการทุ่นแรงร่างกายของเราถ้าเราสามารถทำได้นะคะวิธีที่4ทุกคนอันนี้เป็นวิธีที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้นั่นคือการช่วยปรับอุณหภูมิในร่างกายค่ะการปรับอุณหภูมิในร่างกายนอกจากการดื่มน้ำอย่างที่ได้กล่าวไปแล้วการเลือกเสื้อผ้าที่มันเป็นเสื้อผ้าที่เบาสบายผ่อนคลายเนาะไม่ฟิตไม่รัดไม่แน่นไม่ตึงเกินไปเพราะถ้าฟิตรัดแน่นตึงเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการที่ร่างกายจะต้องเหมือนกับเราอึดอัดนะคะเราต้องทำให้ เลือดลมเราไหลเวียนดีเนาะถ้าเป็นสมัยเด็กเราอาจจะใส่เสื้อผ้ารัดไม่เป็นไรแต่พอเรามีอายุขึ้นมานิดนึงเราก็ต้องใส่เสื้อผ้าที่มันสบายๆหายใจหายคอโล่งโปร่งสบายเดินเหินสบายลักษณะแบบนี้นะคะหาเสื้อผ้าที่มันโปร่งๆสบายๆมาใส่นะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเทคนิคของการที่เราจะช่วยทำให้เรารู้สึกไม่ร้อนจนเกินไปซึ่งเราสามารถหาวิธีเอาผ้าชุบน้ำเนาะแล้วก็เอามาเป็นผ้าพันไว้ที่คอได้สำหรับคนที่ไม่ได้ทำการทำงานในออฟฟิศอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยง่ายมากเลยทุกคนเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็โพกศีรษะเป็นเหมือนผ้าขาวม้าโพกเนาะหรือก็เอามาพันที่คอหรือจะเอามาเช็ดตามตัวอย่างนี้ก็ได้ถ้าเราไม่ได้อยู่ในห้องแอร์ เรารักษาอุณหภูมิแบบนี้ได้หรือจะไปเอา ถังน้ำมาเนาะแล้วก็ไปนอนแช่ได้หรือไปเที่ยวน้ำตกไปเล่นน้ำไปแช่ในน้ำอันเนี้ยก็ทำได้แต่สำหรับคนที่อยู่ออฟฟิศไม่สามารถที่จะมาแช่น้ำอาบน้ำได้คนอยู่ออฟฟิศก็ได้อยู่ในห้องแอร์เนาะแต่ถ้าอยู่ในห้องแอร์ก็ต้องหมั่นดื่มน้ำให้ประจำให้สม่ำเสมอนะคะอันนี้เป็นการช่วยปรับสมดุลร่างกายของเรานะตัวสุดท้ายทุกคนสำคัญมากเลยค่ะก็คือทำใจเย็นๆสบายๆผ่อนคลายอันนี้สำคัญเพราะว่าเวลาเราใจร้อนเนาะ ปกติอากาศมันร้อนอยู่แล้วนะคะ มันก็ทำให้ร่างกายต้องสิ้นเปลือง ในระบบที่จะต้องมา balance ร่างกายเนาะถ้าเรายิ่งใจร้อนทุกอย่างมันก็จะยิ่งเร่งปฏิกิริยาที่ทำให้เกิด stress ความเครียดในร่างกายของเราเพราะฉะนั้นเราใจเย็นๆพูดช้าๆรักกันดีกัน มีอะไรก็อโหสิให้อภัยกันนะคะ เวลา รถลาวิ่งอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบให้เขาไปก่อนนะ ทำใจดีใจเย็นนะเพราะว่าใกล้จะเทศกาลสงกรานต์แล้วเนาะถ้าเป็นไปได้ ไม่จำเป็น <laughs> ไม่จำเป็นก็พยายามอยู่ในที่ที่ปลอดภัยนะคะส่วนตัวนี้ก็เป็นคนไม่ได้เล่นสงกรานต์อยู่แล้วแต่ก็ส่งกำลังใจที่ดีไปให้ทุกคนปลอดภัยเดินทางกลับบ้านก็ขอให้ปลอดภัย ตั้งจิตตั้งใจอยู่ในฐานของความปลอดภัยความโชคดีเบาๆสบายๆผ่อนคลายรู้ลมกันทุกคนนะคะขอให้ทุกคนนะโชคดีสวัสดีปีใหม่ไทยสงกรานต์นะคะทุกคน นะคะสวัสดีค่ะ